ประโยชน์ของข้าวหมากนะคะ แพทย์แผนไทยแนะนำให้กินข้าวหมากค่ะ ข้าวหมากเป็นภูมิปัญญาไทยมาแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน มีประโยชน์มากมาย คือมีแบคทีเรียและจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่เรียกว่าโปรไบโอติก มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการอักเสบ แก้ท้องเสีย ทำให้กระดูกและเม็ดเลือดแข็งแรง ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย อุดมไปด้วยธาตุสังกะสีช่วยบำรุงเลือด ช่วยกำจัดสารก่อมะเร็ง และกำจัดไวรัสค่ะ ให้รับประทานได้วันละเท่านี้นะคะ